สวัสดีค่ะ พบกับน้องปักเป้ากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลหินกอง ตามไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรตามไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลหินกอง ยินดีให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีบริการทั้งหมด สอง งาน คืองานทะเบียนราษฎร การแจ้งเกิดแจ้งตาย ย้ายที่อยู่ การขอคัดสำเนาทะเบียนบ้าน และงานบัตรประจำตัวประชาชน การขอมีบัตร การเปลี่ยนบัตร ให้บริการสะดวกรวดเร็ว ขั้นตอนง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ
แจ้งเกิดแจ้งตายย้ายที่อยู่กดหนึ่งงานบัตรประจำตัวประชาชนกดสองวันนี้น้องปักเป้าจะมาทำบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ กดหมายเลขสองนะ ได้บัตรมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ สะดวกไม่ยุ่งยาก ต้องที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลตำบลหินกองเท่านั้น สำหรับท่านใดที่อยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก สาม เก้า ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หรือติดต่อผ่านทาง เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลหินกอง จังหวัดสระบุรีได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้น้องปักเป้าต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย